สวัสดีค่ะ ชาว My Sweet Monster The Kitchen ทุกคน วันนี้เราก็มาตามคำขอของน้องแฟนเพจคนหนึ่งนะคะ ที่ขอให้เราทำบราวนี่ วันนี้พี่ก็จะมาทำบราวนี่ให้แล้วนะคะ ส่วนอัตราส่วนผสมนะคะ พี่จะทิ้งไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่เนยจืดของเรานะคะ ลงไปในถ้วยผสมของเรา ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงช็อกโกแลตนะคะ เกลือค่ะ แล้วเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดที่อยู่ในถ้วยนี้ไปตั้งไฟนะคะ ตามมาเลยค่ะ เราก็จะเอาหม้อใส่น้ำแล้วก็มาตั้งไฟใส่น้ำแค่นิดเดียวนะคะ ตรงก้นหม้อนะคะ เราจะใช้ไอของความร้อนจากน้ำนะคะ เป็นตัวทำให้ส่วนผสมของเราละลาย พอน้ำเดือดอย่างนี้เริ่มมีไอความร้อนขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะวางหม้อที่เราผสมลงไปละลาย อย่าให้ตัวชามผสมของเราโดนน้ำที่เดือดนะคะ โดยตรงเราจะใช้ความร้อนจากไอความร้อนเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้ละลาย เพราะถ้าเกิดตัวหม้อผสมของเราไปโดนน้ำโดยตรง มันจะทำให้ส่วนผสมของเราไหม้นะคะ หลังจากที่เนยละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมเริ่มละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะคนต่อไปประมาณหนึ่งนาที แล้วเราก็จะปิดเตายกลงเลยค่ะ หลังจากที่เรายกลงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะคนต่อไปอีกประมาณสองนาที แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงนะคะ หลังจากที่เราทิ้งเขาไว้ให้เย็นตัวประมาณห้านาทีนะคะ เราก็จะมาใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ทีละใบนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยวานิลานะคะ เหมือนเดิมคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะลงไป เราจะร่อนนิดนึงนะคะ เพื่อให้เนื้อบราวนี่ของเราละเอียด ส่วนเม็ดอย่างนี้นะคะ เราก็จะโยนทิ้งเลย เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเทช็อกโกแลตชิพลงไป แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จ ต่อไปสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเราก็เตรียมถาดอบบราวนี่ของเราเลยนะคะ วางกระดาษรองอบลงไป แล้วก็เทบราวนี่ส่วนผสมบราวนี่ของเราลงไปในถาดอบเลยนะคะ เราก็จะเกลี่ยให้ทั่วนะคะ หลังจากที่เรานำบราวนี่ของเราใส่ถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำบราวนี่ของเราเข้าไปอบในเตาอบนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีที่อุณหภูมิ สามร้อยยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซลเซียสนะคะ ตามมาเลยค่ะ หลังจากที่เราอบบราวนี่ของเราเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เอ่อ เอาบราวนี่ออกมาจากเตาอบแล้วเราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เช็คดูว่าบราวนี่ของเราสุกหรือยังโดยการ จิ้มลงไปตรงกลางบราวนี่เลยนะคะ ถ้าเกิดบราวนี่ออกมาคลีนอย่างนี้นะคะ สะอาดไม่มีตัวแฉะๆติดออกมาก็คือบราวนี่ของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บราวนี่ของเรา หน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย